สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง Channel YouTube นะฮะกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะวันนี้กอล์ฟก็อยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงครับ นะวันนี้กอล์ฟจะมารีวิวรถให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ อ่ามาเจอรถคันนี้นะครับ สวยงามเลยนะครับ ก็ ถือว่าเป็น แนวการแต่งนะครับ ท่านใดที่สนใจกระบะตอนเดียวนะครับ คลิปนี้ห้ามพลาดนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ วันนี้เจ้าของรถกำลังจะเอาไปส่งนะครับ ต้องบอกก่อนออกตัวก่อนไม่ใช่รถผมนะนะฮะเจ้าของรถกำลังเอาไปส่งเนาะก็เลยมาขอรีวิวนะครับ Next Gen ครับ Ford Ranger Standard Cab นะฮะหรือบางคนเรียกว่าตอนเดียวหัวเดียวก็แล้วแต่นะครับตัวนี้เป็น สี่คูณสี่ นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรครับ Single Turbo เกียร์ธรรมดา หก สปีดครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่าย เจ็ดแสนเจ็ดพัน บาท นะครับ นี่สวยงามเลย เดี๋ยวก็พาไปชมชุดแต่งรอบคันนะครับ ว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะฮะ เริ่มจากที่ด้านหน้าครับ คันนี้ครับใส่ ชุดแต่ง Y นะครับ นี่แหละทำให้ก๊อฟมารีวิวให้ชมกันนะครับ สวยงามครับ แล้วก็ลงตัวนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เราจะเห็นอยู่ในรถ สี่ ประตูนะฮะ วันนี้ก็มาอยู่ใน กระบะที่เป็นตอนเดียวนะครับ ตัวชุดแต่ง Y ประกอบไปด้วยอะไรครับ นี่ครับ ตัวคาดนะครับ นี่คาดกระจังหน้าคำว่า Ford แบบนี้นะครับ และนี่ครับดูงานนะ แต่ก่อนเนี่ยถ้าเกิดไปใส่นะจะเห็นเนาะว่าถ้าเกิดมาใส่พวกที่เป็นตอนเดียวใส่ เอ็กซ์ แอล เนาะตรงนี้ก็โดนปิดทึบไปตรงนี้ก็เห็นไหมครับ เขาก็ทำมาช่องเป็นเว้าแบบมีไฟแล้วนะครับ ก็จะได้ไม่บังไฟวิ่งกลางวันนะฮะนี่ความละเอียดครับของ สำนักแต่งครับ อุปกรณ์ที่เรา ทำเพิ่มนะครับ ก็ไฟหน้าครับเป็นเดิมเนี่ยมันเป็น multi reflector เนาะก็เป็นหลอดไส้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ใส่ไฟวิ่งกลางวันต่อสเต็ปไฟเลี้ยว นะครับ แล้วก็นี่ก็จะมีไฟหรี่นะครับ นี่มีไฟหรี่เนาะก็ดวงที่เว้าตัวนี้นะก็เปลี่ยนเป็น แอล อี ดี นะครับ ใส่โปรเจคเตอร์นะครับ เป็นวงแหวนทรงสี่เหลี่ยมใส่ลูกแก้วนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าครบเลย สวยๆแบบนี้เลยนะ ก็เถิบมาครับที่ตัว ชายกันชน นะครับ นี่ก็เป็นของ Y ชายกันชนตัวนี้เลือกเป็นสีเงินนะครับ มันก็เข้ากับตัวรถ ถ้าท่านใดต้องการทำดำก็แจ้งได้นะครับ แจ้งได้ ไฟตัดหมอกครับ ตัวนี้ก็เพิ่มเติมไฟตัดหมอกเข้าไปนะครับ เดิมๆไม่มีนะ สวยงามนะครับ ชุดแต่ง Y ก็ประกอบไปด้วยตัวคาดนะครับคำว่า Ford ชายกันชนแล้วก็คิ้วล้อนะครับ นี่คิ้วล้อแบบเท่ๆใหญ่ๆนะ ของ Y ต้องบอกกันคิ้วล้อใหญ่ใหญ่มากๆจริงๆนะครับ นี่ Y มาใน ส่วนล้อแม็กครับ นี่นะฮะแม็กนะครับเป็น เดิมเนี่ยมันเป็นล้อกระทะนะครับคันนี้ก็เปลี่ยนเป็นล้อแม็ก นะฮะเปลี่ยนเป็นล้อแม็กขนาดสิบแปดนิ้วเนาะตัวนี้เป็นแม็กคอสมิกนะครับ ออฟเซ็ตตัวนี้ออฟเซ็ตศูนย์ นะครับจับคู่กับยางอันนี้จะเป็นยาง เอ็ม ที นะครับอันนี้ยี่ห้อนะหลินหลงนะนะครับสเปคยางสอง หก ห้า หก สิบ สิบแปด นะครับนี่เป็นยาง เอ็ม ที ให้ดูดอก นะครับดอกก็จะลึกกว่านะครับมันก็ลุยได้มากกว่าแหละครับสายสี่คูณสี่ก็อย่างนี้เนาะ อ่าวิ่งบนถนนดำก็อาจจะมีเสียง นะครับต้องบอกก่อนเลยนะเสียงมันก็ ดังนิดนึงนะครับเพราะว่าลมมันก็ผ่านตัวช่อง เนี่ยที่เป็นดอกยางแบบนี้นะ แก้มตัวนี้ก็ระบายความร้อนนะครับ กันสาดนะคันนี้ใส่กันสาดแต่งนะเห็นไหมมันจะเต็มแบบนี้เลยนะ ตัวกระจกตัวนี้ก็เป็นสีดำด้านนะครับไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี มือเปิดก็ติดเบ้ารองมือเปิดนะครับสีดำด้านนะมือเปิดเป็นดำด้านอยู่แล้ว บันไดนะครับตัวนี้ใส่บันไดเหล็กนะครับก็แน่นอนครับตอนเดียวเนี่ยต้องบอกก่อนเลยบันไดตัวนี้เป็น เจ้าพ่อเลยเนาะ แอล เอ็ม นะครับ Limited นั่นเองนะครับนี่ กระเถิบขึ้นมาครับตัว roll bar เหล็กครับ Outlander นะครับตัวนี้เป็นทรงสปอร์ตนะ เห็นไหมมันจะต่างกันตัวนี้มีไฟเบรกดวงที่สาม แล้วก็ตัวใหม่นะครับของ Ford นะมันจะมีตัว เห็นไหมครับเป็นราวล็อกไว้ผูกของได้นะครับ ก็ใส่ข้อฝาถังครับเดี๋ยวให้ดูมิตินะครับใส่ นี่ก็ออฟเซ็ตศูนย์แล้วนะ นะครับ ไฟท้ายเปลี่ยนนะครับเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะตัวนี้เป็นโคมแต่งนะครับต้องบอกก่อน รถที่ เอ่อไม่มีระบบพวก blind spot เนี่ย เปลี่ยนมาใส่โคมแบบนี้ได้หมดเลยนะครับ สี่คูณสี่ครับเป็นสีเงินนะครับติด อะคริลิกคำว่า Ranger ก็ให้ดูด้านท้ายแบบเต็มๆนะ ใส่กันชนท้ายเหล็กนะครับตัวนี้เป็นของ จี ดี ดี นะครับมีห่วงโอเมก้าสีแดงให้นะครับพวกรูพวกนี้เห็นไหมเรารองรับอยู่แล้วนะถ้าเกิดใครใส่ตัวท็อปที่มีเซ็นเซอร์เนี่ยพวก X เอ่อตัว Wildtrak ตัวอะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถใส่ได้มีรูเซ็นเซอร์มารองรับอยู่แล้วรุ่นนี้สามารถอัปเกรดใส่แบบมีไฟถอยได้มีห่วงลากได้นะสำหรับ จี ดี ดี นะครับถ้าเดิมๆเป็นแบบนี้นะครับ เป็นกันชนท้ายที่สามารถต่อเรื่องของลูกเล่นต่างๆนานาได้ นะ สวยมากครับอ่ะเดี๋ยวก็ให้ดูมุมกว้างๆมุมนี้แล้วกัน อ่า ไป ดู ภายในนิดนึงนะครับ พี่เขาจะไปส่งมอบแล้ว นี่นะครับก็ภายในนะ เบาะนะครับทำเป็นเบาะหนังดำด้ายแดงแล้วก็ปักนะครับคำว่า Next Gen Ranger นะ อ่า อันนี้ก็แล้วแต่ออกแบบนะครับเบาะปรับได้สี่ทิศทางนะครับเดินหน้าถอยหลังแล้วปรับพนักพิงนะ พวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทางนะแอร์แบ็กคู่หน้าครับตัวนี้ก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะ กุญแจไข ไฟหน้าเป็นอัตโนมัตินะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกแล้วก็ต่อมาไว้ให้ตรงนี้ด้วยนะ นะ ใช้งานได้นะฮะ จอขนาดแปดนิ้ว นะครับตัวนี้ขนาดแปดนิ้วนะ จอกลางนะครับขนาดสิบนิ้ว นะครับก็เป็น Sync โฟร์ เอ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับรองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass นะแต่ตัวนี้สตาร์ทรถไม่ได้นะครับดูข้อมูลดูปลดล็อกรถอะไรได้นะครับ อ่า แอร์นะครับแล้วก็มี ยู เอส บี Type A Type C ครับมี Diff Lock นะเห็นไหมมี Diff Lock แล้วก็เป็นเกียร์ ธรรมดานะหรือเกียร์ manual นะครับหก speed นะครับเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ Part Time นะครับคันนี้ติดกล้องเห็นไหมติดกล้องหน้าด้วย ก็สวยงามครับก็พามาดูเนาะ รูปแบบการตกแต่ง ครับก็ ยังไงนะครับ ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับคลิปนี้หากมีอะไรผิดพลาดประการใดก๊อฟต้องกราบขออภัยลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะครับก็เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะว่าก๊อฟมีรถสวยๆรุ่นไหนมารีวิวให้ชมกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ